สวัสดีครับผมปอดครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็นคอนเทนต์พิเศษนะครับผมเป็น
อ่าฮะ
reaction ที่ต้องบอกว่าค่อนข้างเปิดโลกกับช่อง
อืม
อืม
เรามาก
ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอ่ะก็คือเป็นแฟนคุกคี
คลุกคลีอยู่แล้ว
เพราะว่าเราอะชอบใช้เวลาว่างในการดูคนคนนี้แหละ ในการที่จะ
อ่า
cast เกมมากมาย
ใช่
ครับผมแล้วก็มีคนอ่ะแนะนำเราเข้ามา
หลายอย่างจริงๆนะครับ ใช่
อืม
อ่า
บอกว่าเพราะจริงๆไม่รู้จริงๆนะว่าเขาแบบจะมีเป็นปล่อยเพลงออกมา
อ่าฮะ อ่า
แล้วคือเพลงนี้ก็คือเจ้าตัวเป็นคนร้องเองด้วย
ใช่แล้ว
ครับ
นะก็ต้องบอกไปแล้วพูดถึงใครพูดถึง
อ่า
คุณเอก HEARTROCKER
ใช่ฮะ
ครับผม
นะครับในที่สุดก็ก็คือเขาได้มีโอกาสไปร่วมงานกับทางอ่า Home Sweet Home
ผมสวีทโฮม
ครับ
Survive ซึ่งเป็นเกมแบบว่าแนวสยองขวัญ
อืม
อ่าเป็น
ใช่
เกมแนวแบบที่เธอชอบเล่นเกมอย่างนั้นนะอ่า
Survivor แบบอ่า อ่าฮะ
ก็เพิ่งเปิดตัวมาได้ประมาณช่วงๆเกือบเกือบปีที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือตัวของเอกนี่คือได้รับเลือกให้มาเป็น
อ่าฮะ ฮันเตอร์
เขาเรียกว่าเป็นผี
ใช่
อ่าเป็นผี
เออเป็นผี
ที่ชื่อว่า Heart เอ
อื
อ
ม จะเป็นอย่างไร
น่าสนใจ
ใช่
เออ
ปกติคนมาก็จะเป็น Survival ใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะ
แต่อันนี้เป็นผี
ใช่สวยๆอืม
เออ
แต่ก็ค่อนข้างเข้ากับ character เขาแหละ เพราะว่า character จะแบบเป็นหน้ากากสีขาว
ใส่หน้ากากนะฮะ
อ่าฮะ
นั่นแหละ แล้วก็ล่าสุดก็ได้ปล่อยตัวเป็นเพลงออกมาเป็นเพลงที่มีชื่อว่าใจผูกเจ็บนะครับผมก็อันนี้ก็
ครับ เจ็บ
featuring กับทางด้านของ Tony Gospel ด้วย
ก็สเปล
ครับ
นะครับแล้วอันนี้ก็จะมีเป็นเหมือนเป็น
นะฮะ
Official Lyric Video ก็จะมีเนื้อเพลงให้เห็นด้วยว่าอ่ะเพลงก็คือเป็นประมาณไหนอะไรอย่าง
ครับ อ่าฮะ
อ่าฮะ
งี้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผม อืมสาวที่คุ้นเคย
อีกา อีกาซิล้
อู
อุ้ย
หุย
เฮ้ยมีคีย์บอร์ด
โอ้
เฮ้ยเท
เท่มาก
โคตรเท่
อ๋อ
อ๋อก็จะมีแบบเป็น story ใช่ไหมเออ
โอ้ยเป็น story หรอ เล่าของตัวละครตัวนี้
อ่ะฮะ
น้องสาว
เออ มันจะเป็นน้องสาวใช่
น้องสาว ไอ้
เฮ้ยนก
อุ้ย
นกนกอ้วน
อ้วน
น้องอ้วน <laughs>
นกอ้วน
ฉันกำลังยืนอยู่ท่ามกลางความผิดหวัง
ไม่ค่อยชินนะไม่แต่จริงๆก็จะได้เห็นเขา
ไม่ค่อยชินกับการร้องเพลงนะแต่
ใช่แต่
ร้องบ่อย
แต่แบบคุ้นเคย
เสียงเสียงเขามีเสียงเขามีเสน่ห์
เพราะฉัน
อ่ะฮะ
อยู่แล้ว
ทนกับความผิดนั้นแต่พอจะอธิบา
โหแต่เขาเจ็บมากจริงอะ
ยกลับกลายเป็นฉันเองที่ผิดหวัง
ต้องดู story ไปด้วยดูเนื้อเพลงไปด้วย
เออใช่ใช่
จะผิดไหมที่ตัวฉันยังผูกใจ
โอ
เสียงหลบด้วย
เจ็บอย่างนั้น
้ ถูกใจเจ็บอย่างนั้น
มีบ้างไหมสักคนที่เข้าใจและไม่มองฉันผิดไปเพราะว่ามันไม่มีสิ่งใดทดแทนความเจ็บที่มา
อุ้ย เธอกลิ่นนายความเป็น
จากปลายนิ้ว
ซีรีส์ฟูสูงมากเลยอะความ
เออเออความแบบร็
ของ
ใช่เลยอะ
อกร็อกอ่ะ
ใครต่อใครทับถมไปด้วยถ้อยคำตอกย้ำ
ทับถมด้วยถ้อยคำโอ้โห
โอ้โห
ให้ใจ
อ๋อเออ
ต้องเจ็บช้ำฉันพยายาม
ข่าวด่วนดาวรุ่ง
ข่าวด่วน
แล้วแต่ข้อความที่เห็นยังทิ่มแท
อีสปอร์ต
งว่าเคยพ่าย
อ๋อมีคนหนึ่งบอกว่าพวก
อ่าคอมเมนต์
นะ คอมเมนต์แย่ๆลบๆแนวลบ
ยังไม่รู้เมื่อไรที่ใจจะ
แต่เขารักน้องเขามากเลยนะเนี่ย
อืมก็เหมือนแบบดูแลน้อง
เออ
ยังไม่รู้เมื่อไรที่ใจจะลืม ยังไม่รู้เมื่อไรที่ใจจะลืม ฉันยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความกดดันที่ฉันกลัว
เพลงสาว คนแคปไปละ
ไม่มีโอกาสแก้ตัว มัวแต่ตั้งคำถามพยายามไป
อืม
อุ้ย
ทำไมก็สุดท้ายยัง
ปลาหินเหรอ
แบบแอบลอบทำร้ายอย่างเงี้ย
เหมือนเดิม
เออ
เหรอ
อุ้ย
มันผิดไหม ที่ตัวฉันยัง
โอ้ย
ผูกใจเจ็บอยู่นั้น
โหแล้วเพลงเสียงสูงมากเลยอ่ะเห็นร้องสูง
อืม
มีบ้างไหมสักคนที่เข้า
มากเลยอ่ะ โอ้
โอ้
ใจความอัปยศที่
ย
ย
เกิดกับฉัน
โอเค
โอ้
โอ้ คนลุก
คนลุก
จริงปะเนี่ยดนตรีไทย มันจะมีความกลิ่นอาย Home Sweet Home เข้ามาเนาะกลิ่นดนตรีไทยอ่ะ
อืมอืม อืม
อ๋อ
เป็นความแค้น
เป็นความแค้นอะไรอย่าง
โอ้โห
เกิดเป็นลมที่ฉันไม่เคยก่อ
โคตรเดือด
กินจิตใจไปจนท้อตัดคอที่ว่าทำมันผิดพลั้ง
นี่น่าจะเสียงโทนี่
อ่าใช่ครับ
ใจทำชั่วไม่ละอายสหายสักดาจงระวังหักล้างครั้งนั้นฉันยังจำฝังเวรกรรมจะตามมาเพื่อลงทันอย่างที่มันเคยทำกับฉัน มัน
อันนี้เหมือนรับ
ไม่มี
เหมือนทำเหมือนรับ
สิ่งใด
อืม
สัญญากับยมทูตหรืออะไรอย่างปะ
ทดแทนความเจ็บที่มาจากปลายนิ้วมือของใครต่อใคร ทับถมไปด้วยถ้อยคำ
ปลายนิ้วมือ
ใช่
ตอกและย้ำให้ใจ ต้องเจ็บช้ำฉันพยายามแล้วแต่ข้อความที่เห็น้ยังทิ่มแทงว่าเคยพ่ายแพ้และอ่อนแอสักแค่
โอ ย
อ๋อนี่ไงทำให้น้องเขาแบบเสียแผนไม่ต้องตามล่าพวกแผนด้วย
อืม
ยังไม่รู้เมื่อไหร
โอ
โอ้
้
ย เก็บแขนน้องไว้อ่ะ
ที่ใจจะลืม ยังไม่รู้เมื่อไหรที่ใจฉันจะลืม
โอ้
โอ้ย
หดหู่เนื้อเรื่องหดหู่มาก
ฉันจะพูดเรื่องไหนก่อนดีเอาเรื่องเพลงก่อนแล้วกัน
อ่า
เออ
เพราะเพลงค่อนข้างที่จะแบบผ่านหูเข้ามาเนาะเพลงเนี่ยก็เป็นแนวร็อกจ๋าอยู่แล้ว
อ่ะฮะ อ่ะเป็นแนวร็อกอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
มีกลิ่นนายความแบบนะ
อะไรอย่างนี้
Silly Fools
อืม
ใช่ใช่ซีรีส์ฟู
เยอะ โดยเฉพาะท่อนท่อนฮุกอ่ะคือเปิดมาแบบโหใช่เลยอ่ะแล้วเป็นเพลงที่เสียงสูงมาก
อืม ใช่
และเอกร้องถึง
เออ
ร้องถึงทุกท่อนแล้วจะมีจังหวะที่เป็นเสียงหลบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ทุกคนหันมากันโห
เออแบบโอ้
ร้อง
ลอง
โอเ
ได้อ่ะร้องดี
ดีลองดีลองดี
ค
มากจริงๆเนาะแล้วเพลงแบบดีแล้วขนลุกตอนจังหวะที่เป็นดนตรีไทยขึ้นมา
เลย
ใช่ที่แบบเปลี่ยนเป็นช่วง
ใช่
feat แล้วก็
อ่าช่วง feat กับโทนกับ
อ่ะฮะ
คุณโทนี่
คุณโทนี่อีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วก็เป็นเนื้อแบบเนื้อร้องที่แบบว่าเป็นท่อนที่กระแทก
อือหือ
เออกระแทกใจ
ใจ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรอย่างเงี้ยดีอันนี้มันจะเป็นอ่าในเป็นเป็นธีมของ Home Sweet Home เข้ามาไง
ใช่
อ่า
เพราะตอนเราเล่นเกมเราก็จะแบบ sound ดนตรีไทย
อ่า
ใช่
พวกนี้
เพราะว่า
ใช่
เคยเล่นไปแล้วเราก็จะแบบตึงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเขาจะเป็นเกี่ยวกับอ่าไทยๆใช่ไหมล่ะเอออะไรอย่างงี้เออ
ไทยๆเออขนลุกตรงเนี้ย
อืม
เนาะมากๆเลยในเรื่องเพลงที่ต้องบอกว่าเพลงนี่คือดี
อืม ครับ
ดีแบบเกินคาดแบบสุดๆเลยจริงๆทีนี้มาเรื่องของรายละเอียด
ใช่ เนื้อเรื่องอืม
สตอรี่
เนื้อเรื่อง story ของตัวละครฮาร์ดเนี่ยต้องบอกว่า
เออ
dark dark นะ dark
ดักดัก
เออ
มากหนึ่งเลยก็คือเหมือนเขามีน้องสาวคนหนึ่งที่รัก
อ่า
อืม
มากๆแล้วก็ดูแลด้วยกันมาอย่างดีอะไรเงี้ยเนาะแต่เหมือนกับแบบว่าก่อนนี้ก็เหมือนมีคนโจมตีเขาคอมเมนต์แย่ๆเพียบเลย
ต้องคอยดูแลอืม อืม
ใช่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาก็ต้องคอยแบบแบกรับความกดดันตรงนั้นไว้แต่พอเจอต่อหน้าน้องก็ต้องฝืนทำเป็นยิ้ม
อืม อือหือ อ่าต้องต้องเก็บเอาไว้อะไรอย่างงี้
ใช่มันยิ้มต้องคอยดูแล อะไรอย่างงี้
เพื่อให้น้องสบายใจแต่คือน้องน้องก็เหมือนจะรู้ความรู้สึกของพี่นะ
เออ ใช่ ใช่ใช่อืม
รับรู้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมาพีคสุดก็คือเรื่องที่มีคนเหมือนมาแอบถ่าย
อ่าเพราะว่าเขาออกไปเที่ยวกันกับ
อือหือ
กับ
ใช
น้องอะไรอย่าง
น้อง
่
งี้เออ
ก็แบบจับมือพาน้องเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยปรากฏมันมีมือดีคนหนึ่งมาแอบถ่ายแล้วก็ไปลงข่าวว่าอดีตอะไรนะอดีตอดีต
อืม ครับ ไปควงอดีข่าวอ่าข่าว
อดีตดาวดวงของอีสปอร์ตวงอีสปอร์ตไปควงสาว
เออไปควง อายุน้อยกว่า
อือหือ
ซึ่งก็เลยกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วมันก็เลยเหมือนมียิ่งกระแส
เออ อืม
ข่าวเออกระแส
โจมตีเข้ามาหนัก
กระแสโจมตีก็
โจมตีใช่
อีกอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งหนักกว่าเดิมอะไรอย่างงี้อืม
เออทำให้เหมือนเขาก็ยิ่งเครียดเครียดหนักแต่ก็เหมือนพยายามจะฮึบไม่ให้น้องสาวรู้
อ่ะฮะ
อืม
นะ
ครับ
อืม
ประมาณนั้นจนวันนึงก็แบบขับรถกันไปน้องเราจะกลับบ้านกันก็ไปเจอเรื่องราวของคนแบบปาหินเข้ามาอีก
อ่าก็น่าจะเป็นอารมณ์เหมือนคนที่ไม่ชอบ
อืม
ไม่รู้ว่าไม่ชอบหรือว่าจะมาปล้นหรืออะไรหรือเปล่า
เออ เออหรือน่าน่าจะเป็นในแนวนั้นมากกว่าเออ
เออเป็นแนวนั้นมาปาหินทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่
อ่า
อืม
แล้วก็ทำให้ตัวละครของฮาร์ดเนี่ยสูญเสียน้องสาวไปซึ่งเจ็บ
สูญเสียน้องไป
เจ็บมาก
โหโดนไฟคอกอ่ะ
ใช
จริงโดนไฟคอกเราแอบเห็นว่าโหตอนจังหวะที่
่
แขนแข
เออ
แบบเห็นเป็นแขนข้างเดียวของน้องเนาะมันสะเทือนใจ
นขาดใช่ไหมอืม
เออมันสะเทือนใจอ่ะเออ
มากเลยเนาะ เออจนทำให้เขาว่าเราว่าเหมือนเขาไปทำสัญญากับน่าจะเป็นยมทูตนะ
อ่ะฮะ
ว่าอ่ะเหมือนจะให้ฟื้นขึ้นมาแต่ต้องมี
เพื่อลงทัน
เพื่อลงทันแบบเป็นข้อแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยจนเขาเลยต้องใส่หน้ากากแล้วก็เป็นตัวละครที่ชื่อว่าฮาร์ด
ฮาร์ดอืม
เพื่อมาไล่ล่าพวกที่เคยทำกับเขาทั้งหมด
ใช่
หรือมนุษย์ทุกคนที่แบบว่ามีจิตใจที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลยแล้วก็เราจะเห็นมันจะพ่วงกับตอนแรกด้วย
อ่า อืม ครับ
ที่ตัวละครฮาร์ดเดินมาสะพายเป้แล้วก็จะมีแบบเป็นแขน
แล้วก็จะมีแขน
อ่าเป็น
มือ
เยอะ
แขน
เดินมาเยอะ
เป็นคีย์บอร์ดด้วย
ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็นั้นพวกนั้นเล่นคีย์บอร์ด
ใช่
ๆอืม
ชัดเจนมากจริงๆเนาะก็อารมณ์เหมือนแบบว่าทำให้น้องสาวเขาต้องเสียแขนไปเพราะช่วงหลังจะเห็นว่าเขาแบบถือน้องน้อง
ครับ
ถือแขน
อืมถือแขนตลอด
แขนน้องสาวไว้ตลอด
แล้วก็ที่มีแบบ
เวลา
อะไรอย่างเงี้ย
มีสร้อยรูปหัวใจ
เออ
อืม
ก็ฮาร์ดไงเป็นหัวใจพอ
ฮาร์ดอืม
อืม
ดีแล้วก็ขนลุกตอนที่แบบที่พาที่ไปหาน้องแล้วน้องอยู่ในห้องห้องเย็นอ่ะ
เนาะอืม
อ่า
อันนั้นน่าขนลุกมากเลยอ่ะจริง
เออแบบ สะเทือนใจอ่ะมันสะเทือนใจมากเลยเราเข้าเราก็เข้าใจถึงตัวละครของว่าแบบความเจ็บปวดทุกอย่างอ่ะมันเออมัน
สะเทือนใจจริง ที่ต้องแบกรับมาเนาะ
อืม
เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออทำไมถึงต้องมาเป็นฮาร์ดที่ต้องคอยออกล่า
อืม อืม
คนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเข้าใจ
ใช่
อืม
เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวละครในตัวนี้โดนเนี่ยมันหนักมากจริงๆโหชอบนะ
อ่าฮะ อืม
ทั้งเรื่องเพลงแล้วก็ทั้งเรื่องเนื้อเพลงด้วยเนื้อเพลงก็ดีเนาะ
สตอรี่อ่า
แล้วก็เป็น story ให้เราได้เห็นว่าความเป็นมาของตัวละครฮาร์ดเป็นยังไงอะไรเงี้ยทำให้เราอินมากขึ้น
เป็นยังไง
อืม
โอ้โหสุดยอดจริง
อืม
แล้วรู้สึกว่าเพลงอ่ะเขาสอนด้วยเรื่องเกี่ยวกับการคอมเมนต์ในโซเชียล
ใช
ๆใช่
อะไรเงี้ย่อืม
นะเวลาจะ
อืม
แบบบางทีแบบว่าเราพิมพ์คอมเมนต์อะไรไปอย่างเงี้ย
อืม
คือเราไม่รู้หรอกว่าคอมเมนต์พวกนั้นอ่ะมันไปทำร้ายอะไรใครบ้างหรือ
ทำร้ายจิตใจใคร
อ่า
เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
บางทีมันเป็นคำพูดเล็กๆน้อยๆแต่บางทีมัน
ใช่
เออ
อาจจะกระทบกระเทือนกับอีกคนนึงมากก็ได้อะไรอย่างงี้อืม
ใช่ ถูกต้องพอเนี่ยเห็นมันก็นี้เขายกเคสเป็นเคสตัวอย่างพอเวลาพิมพ์อะไรแบบเงี้ยไปฟึบคนคนหนึ่งอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้
อืม
ครับ
ใช่
อาจจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งที่มันแบบว่านะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการคำพูดเนาะก็คือคำพูดแหละ
อืม อืม ครับ
บาง
ง่ายๆ
อืม
คำพูดของคนเนี่ยบางทีเวลาพูดอะไรก็ต้องไต่ตรองดีๆ
อืม ใช่
ครับ
เนาะก่อนจะพูดออกไปหรือพิมพ์ออกไปคนอ่านหรือว่าคนฟังจะรู้สึก
ครับ
ไม่แย่แล้วก็รู้สึกดีด้วยนะครับโอเคซึ่งนั่นก็จบแล้วนะผมสำหรับ
อืม
R Reaction Official Lyric Video นะผมกับเพลงที่มีชื่อว่าใจผูกเจ็บนะครับผมจาก HEARTROCKER นะครับผมก็
นะฮะ
featuring กับ Tony Gospel นะครับผมก็หวังว่าทุกท่านจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ